โอเคฮะก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว Line Ranger กันทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็พบกับผมช่อง WUTDC Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็นับว่าเป็นข่าวร้ายนะครับ สะเทือนวงการ Line Ranger เลยนะครับผมก็ YouTube พี่ศิลปะนะครับโดนแฮ็กไปนะครับผม เมื่อวันจันทร์นะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันจันทร์นะครับผม แกแจ้งว่าทางเพจนะครับว่า แกโดนแฮ็กนะครับผม YouTube แกโดนแฮ็กนะครับผม มันก็ไปเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น เมอร์ซิก นะครับแล้ว ชื่อแรกเลยนะครับ มันเปลี่ยนเป็น เมอร์ซิก นะครับผมอ่ะผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ชื่อที่สองมันก็จะเป็น ชิบ้านะครับ ชิบ้านะครับ ตอนนี้ก็คือเวลาเราค้นหานะครับ ค้นหาชื่อนายศิลปะนะครับ ชื่อช่อง YouTube แกก็จะไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีในระบบ YouTube แล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนกับว่ามันน่าจะลบช่องไปแล้วด้วยนะครับผม นะครับ มันก็เอาไปไลฟ์สดหรืออะไรนะครับ คนดู สองสาม หมื่นเลยนะครับผม นับว่าเป็นข่าวที่น่าเศร้านะครับผม ตอนนี้พี่ศิลปะแกก็ รู้สึกเสียใจอยู่นะครับผมเห็น เพราะว่าผมก็อยู่ในกลุ่ม Line Ranger แกนะครับผมนับว่าเป็นสายฟรี ที่แบบไอดอลของหลายๆคนนะครับผม รวมถึงผมด้วยนะครับ ผมแกก็เป็นไอดอลผมด้วยนะครับผม ก็คือ โอ้กว่าจะทำมาได้ขนาดนี้นะครับ ห้าหมื่น กว่า sub นะครับผม ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ กว่าจะ สะสมมาได้นะครับ สะสมผู้ติดตามนะครับผม โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะครับผมนะครับ ก็ยังไงก็สู้ๆต่อไปนะครับผม ขอให้พี่อาร์ต เปิดช่องใหม่อีกรอบนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ไปติดตามเหมือนเดิมนะครับผม ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ